สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูง่ายๆวันนี้นำเสนอผัด
มะเขือยาว
มะเขือยาวนะ กินง่ายๆนะครับ แล้วก็มีอะโวคาโด
<laughs> ราดน้ำผึ้งแล้วก็ถั่วทอง
โรย ถั่วทองนะครับ วันนี้มีเพลงมาร้องให้ฟังนะครับ กินไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยนะครับ <laughs> กินแล้วสิ
กินข้าวอร่อยขึ้นเหรอเลยร้องเพลง ฟังเธอก่อนสิ
ถ้าหากเธอถามฉันจะเล่าให้ฟัง ว่าที่ผ่านมาฉันเหนื่อยแค่ไหน ชีวิตของฉันมันเป็นอย่างไร
น้ำตาแบบร่วงไม่บอก
เธอค้นหาไปก็ไม่ เจอ จะเล่าต่อไปถ้าเธอติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้เห็น จะเล่าถึงความทุกข์ความยากเย็น เพื่อให้มันเป็นบทเรียนให้เธอ จบละ แต่งได้แค่นี้ เอาครับ มากินข้าวต่อครับ เพลงเป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ แล้วก็ ถ้าอยากให้ร้องต่อก็ จะมาร้องต่อให้นะ จะมาแต่งต่อ อืม ถั่ว ไม่ใช่ มะเขือ
ช่วงนี้กินแต่มะเขือ
มะเขือยาวอืม มะเขือยาว มีประโยชน์ อืม ผัดมะเขือ ง่ายๆ ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะนะ ก็มีแค่เกลือพริกนะ อืม
กระเทียม ซอสนิดหนึ่ง
อืม
อร่อยไหม
อืม
จริงเหรอ
เดี๋ยวมา อืม ได้ไหม
ขม
อ๋อ โอเคครับ มื้อนี้ก็กินง่ายๆนะครับ สไตล์ของเรานะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ ไปก่อนสวัสดีครับ
อันนี้จ้ะบ๊ายบาย
ยินดี